สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอล Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีปัญหานะครับก็คือโถปั่นน้ำผลไม้ของผมนะครับ ลูกปืนมันไม่หมุนแล้วนะครับเนี่ยครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการซ่อมเปลี่ยนลูกปืนตัวโถปั่นน้ำผลไม้ตัวนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ถอดนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราต้องมีนะครับก็คือ ประแจนะที่จะเอามาขันตัวอะแดปเตอร์ล็อกตรงนี้นะครับ ก็ซึ่งในตัวเนี้ยมันจะมีเครื่องมือพิเศษอยู่ จะมีขายอยู่ตาม Lazada กับ Shopee นะครับ แต่ผมได้ทำการสร้างอุปกรณ์พิเศษขึ้นมา 1 ชิ้นคือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัวเขี้ยวเอาไว้ขันนะครับ ก็คือ สามารถขยายตามรูตัวนี้ได้นะครับ เราจะต้องเอามาขันเพื่อเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้ออกนะครับ แล้วค่อยเอาตัวลูกปืนตรงนี้ออก เพื่อจะทำการเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องถอดตัวอะแดปเตอร์ ล็อกตัวลูกปืนตัวนี้ก่อนนะครับ โดยการ เอาเครื่องมือพิเศษของเรานะครับ ใส่เข้าไปในรูตรงนี้นะครับ ก็ทำการคลายออก แต่บางยี่ห้อนะครับ มันจะมี เซตบนล็อกนะครับ หรือว่าตัว น็อตล็อกตรงนี้นะครับ เราก็คลายตัวน็อตตรงนี้ออกก่อน มันจะมีนะครับบางยี่ห้อนะครับ ทีนี้เราของตัวนี้ผมดูแล้วมันไม่มีนะครับ ผมต้องการเอาตัวเครื่องมือพิเศษนี้เราคลายออกเลยครับ
ครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ
ออกมาแล้วครับ เราจะเห็นว่ามันมี ตัวที่เขาบังคับไว้นะครับ นี่แล้วก็ เราก็ทำการเอาตัว ลูกปืนออกนะครับ ดึงออกมาเลยนี่ ออกมาแล้วเห็นไหมครับ จากนั้น เราก็ทำการถอดเอาตัวใบชุดใบมีดนี้ออก ก็จำไว้ดีๆนะครับ ลักษณะการติดตั้งใบมีดเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็แต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ทำการเอาตัวชุดใบมีดออกก่อน สำหรับขั้นตอนเอาชุดใบมีดออกจากตัวลูกปืนตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ประแจเบอร์ 14 และ เบอร์ 8 นะครับเอามาทำการไขออกโดยการใช้ประแจเบอร์ 14 จับล็อกเข้าไปตรงนะครับ เห็นไหมครับตรงปลายตรงนี้ จากนั้นใช้เบอร์ 8 ขันฝั่งนี้ออก ก็ระวัง มีดบาดด้วยนะครับ
ค่อยๆออกนะครับ นี่ก็ขันทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกัน มีแหวนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถอดยังไงใส่อย่างนั้น ก็ควรระวังนะครับระวังมีดบาดนะครับ
สังเกตนะครับว่ารุ่นนี้จะมี ซีล น่าจะเป็น ซีลกันฝุ่นกันน้ำเนี่ยครับ มันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเตียวชุดลูกปืนชุดนี้ออกนะครับโดยการใช้ค้อนตอกเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ถ้าทางให้ดีนะครับให้เราใส่ ตัว โบนนะครับเข้าไปด้วยเดี๋ยวตอนตอกเจ้าเกลียวมันจะเสียนะครับ ใส่เข้าไปเลย จากนั้น เราหา ตัวเหล็กกลมๆนะครับ มาลองตรงนี้ เพื่อเป็นการตอกจะได้ตอกง่ายแต่นี้ผมไม่มี เหล็กกลมๆนะครับผมก็ลองใช้ มือกระแทกออกนะครับโดยใช้ค้อนตอกกระแทกเข้าไปเลย
มาลองทำกันนะครับ ของผมออกได้แล้วครับ ก็มันจะสั้นเลยแล้วก็ขยับบนนิดนึงแล้วก็ตอก
มันจะหลุดแล้วครับ นี่หลุดมาแล้วครับจะมี2ชิ้นอย่างนี้ครับดูสภาพลูกปืนครับ แตกครับ ไม่หมุนแบบนี้แสดงว่าแตกครับ แล้วก็ดูซีลด้านในข้างในจะมีซีลนะครับมองเห็นไหมครับ ข้างในจะมีซีลดำๆนิดนึง เดี๋ยวผมดูสภาพซีลอีกทีถ้าซีลเสียเราก็ต้องเปลี่ยนครับแต่ถ้ามันยังใช้ได้ก็ยังไม่เปลี่ยนครับ โอเคครับผมได้ทำการล้างมาเรียบร้อยนะครับผมเช็คดูแล้วว่าซีลข้างในเนี่ยนะครับมันยังสามารถใช้ได้อยู่ ผมก็จะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ เราก็จะได้เปลี่ยนแค่ลูกปืน2ลูกนี้อย่างเดียว ครับเดี๋ยวเรามาทำการถอดลูกปืนออกจากชาร์ปตัวนี้กันนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ต่อเนี่ยมันต้องมีตัว เบ้านะครับมารองรับตัวลูกปืนนะครับแล้วก็ตอกชาร์ปลงไป นี้ผมไม่มีผมก็เลยใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์อะไรก็ได้ที่มันสามารถรองตัว ลูกปืนตัวนี้ได้ผมก็เอาเบอร์18มานะครับเพราะไม่ได้ใช้ก็สังเกตดีๆว่า ข้างในอ่ะมันมีจังหวะให้ชาร์ปโผล่นิดเดียวเราต่อเข้าไปเราก็ต้องระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดูครับ เหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะต่อนะครับเพื่อป้องกันเกลียว ของเพลาชาร์ปเสียนะครับเราต้องใส่โบน ที่เราถอดออกนะครับเข้าไปด้วย ก่อนตอกนะครับ ย้ำนะครับระวังด้วยนะครับถ้าเกลียวเสียขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่ครับ
ก็ใช้ค้อนตอกไปเลย เห็นไหมครับมันจะค่อยๆออกมาแล้ว
ถ้าใครมีสเปรย์ โซแนกหรือว่าสเปรย์หล่อลื่นเราฉีดเข้าไปด้วย มันจะได้ออกง่ายนะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาออกยาก ดูเกลียวด้วยครับว่ามันยังขยับได้ไหม ตอนนี้มันชนแล้วครับผมต้องหา อุปกรณ์เสริมมาเพิ่มละ สำหรับอุปกรณ์เสริมที่ผมเลือกมานะครับจะเป็นประแจแหวนเบอร์17นะครับ มันสามารถเอามาใส่ได้แล้วก็เพิ่มระยะให้นิดนึง ระยะจาก ตัว ลูกบล็อกนะครับก็อีกนิดเดียวมันจะออกแล้วครับเห็นไหม ก็เทียบกับประแจมัน หลุดพอดีนะครับ ผมก็เอามาเป็นตัวรอง แล้วก็จับดีๆนะครับระวังมัน ตอนตอกระวังตอกเอามือด้วยนะครับ โอเคครับลูกแรกได้มาแล้วครับ เอาน็อตออกก่อนลูกปืนลูกแรกออกมาแล้ว ดูสภาพ เหลืออีกลูกนึงนะครับลูกนี้ปรากฏว่าระยะของ ประแจที่ผมมาลองอ่ะมันเยอะไป เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลูกบล็อกใหม่นะ เอาครับผมก็ได้วิธีมาหนึ่งวิธีนะครับก็คือผมมีลูกบล็อกที่เอาไว้ขันหัวเทียนอยู่นะครับผมก็ใช้วิธีเดิมเอาเบอร์17มาเป็นตัว รองชั้นหนึ่ง ก็ใส่เข้าไป แต่อย่าลืมใส่โบนด้วยนะครับกันเกลียวเสีย ตอกเลยครับ
จับเบาๆอีกนิดนึงครับ ระวัง
ครับออกมาแล้วครับ ก็จะได้เป็นลูกปืน2ลูก แล้วก็ชาร์ป สำหรับลูกปืนของเครื่องปั่นตัวนี้จะใช้เบอร์ เห็นไหมครับ ดูเห็นไหม มาแสงก่อน นะครับ ตัวนี้ใช้เบอร์ลูกปืน608นะครับ ก็เราต้องไปหาลูกปืน608จำนวน2ลูก แล้วมาเปลี่ยนนะครับ ก็ตัวนี้มันใช้ได้ลูกหนึ่ง ส่วนลูกนี้ ตายแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูว่าข้างในมันแตกยังไง นี่ครับ เห็นไหมครับด้านในลูกปืนมันไม่เต็มรางนะครับแล้วก็มี ส่วนที่แตกบริเวณเนี้ย เห็นไหมครับ เป็นเหล็ก แล้วก็ลูกปืนหายไปแล้ว ก็เลยไม่หมุนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำการซื้อลูกปืนกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์อมตะนครนะครับ จะพาทุกคนมาหาแบริ่งกันนะครับเบอร์608อยู่ตรงไหนวะ นี่ครับ ที่เก็บลูกปืน เดี๋ยวผมหาเบอร์608ก่อน607 608นี่ครับลูกปืนเบอร์608มันจะเป็นอันนี้นะครับราคาลูกละ64 บาท เดี๋ยวเราต้องไปบอกให้เจ้าหน้าที่นะครับ มา เปิด ขันกุญแจเพื่อเอาลูกปืนตัวนี้ออกมา แล้วก็ชำระเงิน จำนวน2ลูกนะครับ ครับ แล้วผมก็ได้ลูกปืนมาแล้วนะครับ เป็นยี่ห้อ SKF นะครับเบอร์608 นะครับ ตัวนี้มันจะแตกต่างจากตัวที่ตอกมาจากโถนิดนึงนะครับ ก็คือ ตัวที่โถนะครับ มันจะเป็น ตัวซีลตรงนี้มันจะเป็นซีลยาง แต่ลูกปืนของ SKF ที่ผมหาได้นะครับ มันจะเป็นซีลเหล็ก อันนี้มันจะแตกต่างคือซีลยางสามารถกันน้ำได้นะครับ อันนี้จะแค่สามารถกันฝุ่นได้นะครับ แต่ก็ใช้ได้ครับในระยะหนึ่ง แต่ลูกปืน SKF ก็คือมันเป็นยี่ห้อที่ถือว่าดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างสำหรับที่ Hardware House ที่นี่นะครับ มีแค่ลูกปืนยี่ห้อ SKF นะครับ ผมก็เลยหาได้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่ ไม่ได้ต้องการ เปลี่ยนด่วนนะครับ ก็ให้สามารถสั่งเอาทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ใน Shopee Lazada ก็มีนะครับ พิมพ์ค้นหาเลยนะครับ ลูกปืนเบอร์ 608 นะครับ เดี๋ยว อันนี้ผมซื้อมาในราคาลูกละ 64 บาทนะครับ 2 ลูกก็เป็น 128 บาทนะครับ เดี๋ยวผม จะกลับบ้านไปเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ได้ของครบแล้ว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เรา ไปหาซื้อลูกปืนเบอร์ 608 มาจำนวน 2 ลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ
ขั้นตอนแรกแกะลูกปืนก่อน
จากนั้นให้ทำการ หาน้ำมันหรือว่าโซแนกนะครับ มาหยอดใส่ชาร์ปนิดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการหล่อลื่น เพลาชาร์ปนะครับ จากนั้น ให้เราเอา ตัวลูกบล็อกที่เราลองตอนต่อออกนะครับ มาลองตัวเบริ่งแล้วก็ใส่ ชาร์ปเข้าไปในลูกปืนเนี่ยครับ หลังที่เรา ตอกลูกปืนเสร็จนะครับ ก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ มีลูกปืนจำนวน2ลูกนะครับ จากนั้นให้เราเอาลูกปืนมาใส่กับเบ้า ของ ใบปั่นเนี่ยครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หา ตัวลูกบล็อกตัวใหญ่ๆนะครับ มาลองมัน แล้วค่อยๆตอกนะครับ เห็นไหมครับเข้าไปแล้ว ง่ายนิดเดียวเองครับ หลังจากที่เราประกอบตัวลูกปืนเข้ากับเบ้าลูกปืนแล้วนะครับให้เราเอา ชุดใบมีดนะครับมาประกอบใส่กับเบ้าลูกปืนนะครับขั้นตอนแรกนะครับใส่ตัวซีล กันน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องใส่นะครับมันซีลกันน้ำ นั่นก็ใส่ซีลตัวนี้ ก็ตอนถอดแบบไหนก็ใส่กลับคืนแบบนั้นนะครับ
อย่าลืมแหวน
เหมือนเดิมครับใช้ประแจแหวนเบอร์14และแหวนเบอร์8นะครับในการขันน็อตก็ใช้เบอร์14ล็อกฝั่งนี้ไว้ แล้วก็ใช้เบอร์8ล็อกน็อตตัวนี้ครับ ตอนล็อกระวังบาดมือนะครับ เสร็จแล้วครับชุดมีดที่เราเปลี่ยนลูกปืนไปใหม่มันก็ จะหมุนได้ปกติเลยครับ ครับพอเสร็จแล้วเราก็เอามาประกอบกับ ตัว โถปั่นนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็เอามือดันไว้หน่อยครับ จากนั้นเอาตัวอะแดปเตอร์ล็อกตัวนี้นะครับมา หมุนล็อกเข้าไป
อันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ
จากนั้นให้ใช้ประแจเครื่องมือพิเศษนะครับที่เราทำขึ้นหรือว่าสั่งซื้อมานะครับ ขันล็อกให้แน่น เอาแค่เต็มมือนะครับถ้าแน่นเกินไปเดี๋ยวโถจะแตก เสร็จแล้วครับ การเปลี่ยนลูกปืนของใบมีดโถปั่นนะครับ นี่ หมุนมือได้ครับ โอเคครับสำหรับการเปลี่ยนลูกปืนของ ชุดใบมีดโถปั่นน้ำปั่นนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับ สามารถทำได้เองที่บ้านนะครับไม่จำเป็นต้องเรียกช่างให้มาทำให้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวบอลด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำเสนออะไรใหม่ เดี๋ยวผมจะมา บอกเพื่อนๆให้ฟังกันนะครับขอบคุณครับ